ก็สำหรับวันนี้มางานศพของแม่ลูกศิษย์ลูกหาท่านหนึ่ง ที่เสียชีวิตจากโควิดนะ ก็เลยถือโอกาสมา รอเผาอยู่ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่สถานที่เก็บ กระดูกนะสถานที่เก็บ กระดูกเก็บอัฐิ ของญาติโยมที่ ล้มหายตายจากกันไปนะ ล้มหายตายจากกันไปก็มีทั้งเด็ก นะตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งเด็กทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนหนุ่มคนสาว ผู้หญิงผู้ชายทั้งมีการศึกษาไม่มีการศึกษาสูง เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ย บุคคลเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยมีรูปติดอยู่เนี่ยก็คือ เป็นเจ้าของ ช่องกระดูกของท่านหลังเล็กๆนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เจ้าตัวจะรับรู้ได้หรือไม่นะไปเกิดอยู่แห่งหนตำบลใดตามหลักของพุทธศาสนาตามคติของพุทธศาสนาแล้วก็คือท่านเหล่านี้ บุญกุศลที่หนุนนำก็จะไปสู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม อันนี้เราจะเห็นได้ว่า ท่านเหล่านี้เนี่ย มาอยู่ในพื้นที่เล็กๆแคบๆเดิมทีท่านเหล่านี้ มีบ้านหลังใหญ่หลังโตมีที่ดิน เป็นร้อยไร่พันไร่นะมีบ้านเหมือนคฤหาสน์ก็มีทรัพย์สินรถลาบ้านช่อง มากมายว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ต้องมาอยู่อย่างนี้นะมาอยู่ ช่องแคบๆเหล่านี้ มันเป็นการสื่อให้เรารู้ว่าทุกคนเนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างอาตมากำลังบรรยายอยู่นี่ก็เช่นกันก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไป เหมือนท่านเหล่านี้ก็เช่นกันต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไป นะก็เหลือไว้เพียงเท่านี้ ไอ้รูปภาพของท่านเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย กับอัฐิที่เก็บไว้เนี่ย ท่านก็ไปไม่ได้นะไปไม่ได้ ญาติพี่น้องมาทำไม่ให้นะลูกหลานมาทำไม่ให้ อันนี้ก็เจ้าตัวก็จะไปที่ไปได้จริงๆก็คือบุญกุศลนั่นเองนะ บุญกุศลผลบุญ ที่จะติดตามตัวไปในภพชาติต่อไป อันนี้ก็ถือว่ามาถ่ายทำเป็นอุทาหรณ์นะนี่ก็ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าว่าหรอกมาถ่ายทำเพื่อให้เป็นทำทานนะ ถ่ายทำความจริงนะให้กับ ญาติโยมได้เห็นกันว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันต้องรีบสร้างแล้วนะประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้ เหมือนโยมที่ อาตมากำลังจะเผาท่านณเวลานี้ก็เช่นกัน ท่านยังสุขภาพดีๆอยู่นะแข็งแรง จู่ๆอ้าวติดโควิดจู่ๆทรุดอ้าวจู่ๆเข้า ICU จู่ๆตายซะงั้นน่ะดูสินะ ตายซะงั้นน่ะเนี่ยต้องมาฌาปนกิจวันนี้ เพราะว่า พวกเราไม่รู้ว่าเราจะเหลือวันพรุ่งนี้กี่วันนะ สุภาษิตทิเบตเขาบอกพรุ่งนี้ก็ชาติหน้านี่ ไม่รู้ว่าอย่างไหนจะมาถึงก่อนกันนะ ส่วนธรรมะของพระองค์ก็ พระเจ้าก็ตรัสไว้ว่าอัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวนะ ท่านทั้งหลายพึงทำความดีเสียแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่มีสำหรับท่านทั้งหลายอีกต่อไปนะ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ประมาทในชีวิตไม่ได้เนี่ยแม้พระยัง มรณภาพเห็นไหมเนี่ยโยมเนี่ยพระมรณภาพเนี่ย พระหลวงพ่อวิชิตเนี่ยนะ มาเก็บอยู่ในช่องเล็กๆเนี่ย <laughs> ประมาทไม่ได้นะชีวิตคนเรานี่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราอย่าคิดว่าเอ๊ะเรายังมีกำลังดีอยู่นะยังหนุ่มยังสาว ยัง หาความสุขใส่ตัววัดวารามไม่ต้องเข้าไม่ต้องไปประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ต้องถือศีลไม่ต้องทำทานไม่ต้องทำอะไรมากมายนะเพราะเรายังไม่ตายง่ายอย่าประมาทนะเพราะว่าชีวิตเรา มันไม่แน่นอนนะ อาจจะมาเป็นเหมือนท่านเหล่านี้ที่อาตมากำลังถ่ายให้ดูนี่ก็ได้นะ วันนี้ก็ถือว่าให้โอกาส ถือว่าให้ธรรมะเป็นธรรมทานนะมาถ่ายทำของจริงให้ดูกันเลย <laughs> สำหรับญาติโยมบางท่านอาจจะสลดใจไม่น้อยนะสำหรับว่าญาติโยมบางท่านก็อาจจะเฉยๆนะ วันนี้ก็ ขอโอกาสเพียงเท่านี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดสะกิดใจต่อกันนะ เพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสร้าง สะสมทำคุณงามความดีกันต่อไป นะ ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทุกๆท่านทั้งหญิงและชาย